สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดู tier list หุ่นฟรีนั่นเองนะครับอ่าหุ่นที่ได้จากการพัฒนาที่เราเล่นมานะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ หรือว่าจากการลุย story นะครับ เนื้อเรื่องของซีรีส์ต่างๆ แล้วได้หุ่นฟรีมานะครับ มาดูว่าตัวไหนนะอยู่ tier อะไรบ้าง คุ้มค่าน่าปั้นหรือเปล่านะครับ ดูว่าปั้นแล้วมันลงด่านไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าบางตัวมันก็เก่งจริงนะ แต่ว่าปั้นมาแล้วมันไปซ้อนไปซ้อนกับหุ่นตัวอื่นนะครับ เออ มันก็อาจจะไม่ได้ใช้ มันก็เปลืองของไปเปล่าๆนะครับ อ่ะ วันนี้เราพาไปดูกันนะครับ มี tier list มาให้ดูแน่นๆสอง tier list ด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับ tier list tier แรกนะครับ โอ้โห จัดมาเต็ม ห้า ตัวเลย <laughs> Ultimate Unit นะครับ มา ห้า ตัวรวดใน tier เอส เอส นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี Wing Gundam นะครับ แล้วก็ Master Gundam ที่เป็นตัวที่ได้จาก story เนื้อเรื่องติดมาด้วยนะครับ Wing Gundam เนี่ยมันติดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวตัว sup ที่แปะ debuff ได้ดีนะครับ มายิงไกล ห้า ช่อง แล้วก็อีกอันหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นปืน สี่ ช่อง อ่า ปืน ห้า ช่องเนี่ยจะเป็นปืนทีเด็ดของมันก็คือทำให้โดน beam แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวอาวุธ สี่ ช่องเนี่ย มันจะทำให้ลด def ได้นะครับ อืม ตัวนี้มันมันสมควรติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้า Master Gundam นะครับ ให้ติด tier เอส เอส แสดงว่าตัวนี้ต้องแรงจัดๆ อย่างน้อยก็ไปเล่น Eternal Road ไอ้นี่ได้ของภาค God ใช่ไหมมันต้องมีตัวแบกอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ ด่านหนึ่ง แล้วก็จริงๆมันก็อาจจะเอาไปลงไอ้นี่ได้นะ Eternal Road Expert สอง นะครับ กรณีที่ตัว damage ของบางคนอย่าง Exia ดาวไม่เยอะใช่ไหมหรือว่าหรือว่ามี Strike Freedom ดาวไม่เยอะตัวนี้ก็อาจจะไปช่วยได้นะครับ อืม ในส่วนของตัวที่เป็น Ultimate Unit นะครับ คือพวกนี้ถ้าปั้นเต็มอ่ะมันเก่งอยู่แล้ว มันก็เลยอยู่ใน tier เอส เอส นะครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นใครใช้นะ ก็มีมีใช้บ้างนะครับ อย่าง Zeta ที พี ทู มันก็เอามา debuff แทนตัวอื่นได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเป็น ยู อาร์ แล้วมันก็ debuff ได้ดีนะครับ ยิงได้ ห้า ช่องด้วยเอามาแบกด่าน Zeta Hard ก็ได้ หรือว่าเล่น Eternal Road Expert หนึ่ง ก็ได้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีของผู้เล่นต่างชาตินะครับ หรือบางคนที่เขาแนะนำอ่ะ ไอตัวเนี้ยตัวพวก Ultimate Unit อ่ะ บางคนเนี่ยเขากดไปเต็มแล้วนะ <laughs> มันก็ต้องต้องดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เออ ข้ามมาดูในอีก tier list หนึ่งบ้างนะครับ อ่า อันนี้ tier เอส เอส เขาให้จิกควักนะครับ แน่นอนน้องขวานซิ่งของเราติดอยู่ใน tier เอส เอส อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว debuff นะครับ จากกิจกรรมที่แล้ว Red Gundam นะครับ ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันแทนได้หลายตัวอย่างที่ผมทำคลิปบอกไปคราวก่อนนะครับ อ่า ในส่วนของตัว แปะ debuff บอสนะครับ ตัว sup แปะ debuff บอสแล้วก็หุ่นที่เอามาแทนได้เรดกันดั้มนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเซต้ากันดั้มก็เอามาแทนได้เช่นกันนะครับฮายากุชิกิอ่าแน่นอนตัวนี้ถ้าเกิดปั้นเลเวลร้อยแบกได้ทั้งด่าน Hard Zeta แล้ว Hard Double Zeta นะครับ แต่ว่าจริงๆเลเวลเก้าสิบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วแถมจริงๆอ่ะมันเอามาเล่นไอ้นี่ได้ด้วยนะ Eternal Road Expert หนึ่งนะครับ เพราะว่าบอสด่านนั้นมันจะเป็นกัน beam หมด แล้วตัวนี้มันมีอาวุธเป็นไอเนี่ยเคลบาซูก้านะครับ ถ้าเกิดปั้นร้อยแล้วหาคนขับ ยู อาร์ มาผมว่ามันมันน่าจะผ่านนะครับ แล้วก็ Casval Gundam นะครับ ตัว Ultimate Unit อันนี้เขาก็ให้อยู่ใน Tier เอส เอส เหมือนกัน ตัวนี้ก็ลักษณะเหมือนฮายากุชิกินะครับ ก็คือปืนเป็นไอ้บาซูก้าใช่ไหมแล้วก็มันก็มาแบก Eternal Road Expert หนึ่ง ได้นะครับ ส่วน Zeta Gundam Zeta Gundam ทรี พี ทู นะครับ อ่าตัวนี้ก็ไว้เล่น Zeta Hard ได้นะครับ แล้วก็ Aquarius นี่เอาไว้เล่นของภาค Wing นะครับ นอกจากนั้นมันก็เอามาใช้ใน Expert ได้ แต่ว่ามันต้องปั้นให้ถึงสุดของมันนะนะ แล้วก็โอ้โหอันนี้น่าประทับใจ เอส อาร์ Forbidden Gundam นะครับ ติดมากับเขาด้วยนะครับอันนี้เคยทำคลิปแนะนำไปแล้ว ทั้งฮายากุชิกิ Forbidden Gundam Zeta Red Zeta นะครับอ่าสมควรติด Tier เอส เอส หมดเลยนะครับ กลับมาในส่วนของ Tier S นะครับ กลับมาที่ Tier อันแรกสุดเหมือนเดิมนะครับ Tier S อันนี้เขาให้ Full Armor Double Zeta นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว damage นะครับ มี skill map ด้วย ก็ใช้แบกในด่านของ Eternal Road Hard ของภาค Double Zeta ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าไอตัว Expert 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 นี่น่าจะไม่ได้นะ Expert No หนึ่งนะครับ Double Zeta น่าจะแบกไม่ไหวนะครับ แล้วก็ตัว debuff นะครับ อย่างคิวเบเล่ทั้งสองภาคนะ จากภาค Zeta แล้วก็ Double Zeta นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ตรงกับคลิปล่าสุดที่ผมทำไปเมื่อวานนะครับ ก็คือในส่วนของพวกตัวสาย sup debuff บอสตัวนี้ก็มาแทนพวกตัว ยู อาร์ ได้นะครับ เจ้า Strike นะครับ Perfect Strike Gundam นะ ก็ติดมาเหมือนกัน อ่าแน่นอน เป็นตัว debuff ได้ ห้า ช่องเซต้ากันดั้มนะครับ debuff ได้ ห้า ช่อง Vertigo นะครับ ตัวนี้ก็ debuff ได้ ห้า ช่องดีเหมือนกัน อ่า ทีนี้มาดูตัวโล่บ้างครับ ตัวโล่ควีนมันท่านะครับ กัน beam ได้ โอเค ตัวนี้ติดอยู่แล้วนะ โหดด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทอกิสสองนะครับ ทอกิสสองก็ movement ดีแล้วก็บินได้นะครับ แล้วก็ Providence Gundam อ่า พวกนี้ติดหมดใน Tier S นะครับ ตัว damage นะครับ มีเชนลองกันดั้มอ่า ตัวนี้เอาไว้แบกในด่านไอ้นี่ ไว้ทำ damage จริงๆ แต่จริงๆผมว่าของผมตอนที่ผมเล่นน่ะ ผมใช้เอเปียนกับเดซไซเฮลนะ <laughs> แต่ว่าคนที่เขาใช้อ่าเขาให้ Tier S นะครับ ของ tier list นี้นะ ก็เชนลองกันดั้มสายโจมนะครับ แล้วก็มีแอเรียลนะแอเรียล เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ มีเจ้ากันดั้ม X ตัวนี้ด้วยนะครับ กันดั้ม X ตัวโล่เออตัวนี้ไม่เคยใช้เหมือนกัน ติดอยู่ใน Tier S นะครับ แล้วก็ Big Sam นะครับอ่ะ Big Sam เป็นตัวที่มีโจมหมู่นะครับ อันนี้มันอาจจะแบบเอาไปอ้างอิงจาก auto ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอย่าง Big Sam เนี่ย มันก็แทบจะใช้งานยากในด่านที่เป็นแบบด่านยากๆนะครับ ส่วนมากก็ไว้ใช้แค่กวาดกวาดพวกปลาซิวาซอยกีกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับใน ยู ซี ซึ่งมันยังไม่ค่อยมีด่านด้วยซ้ำนะ แต่ให้ถึง Tier S ก็ก็ดูแปลกเหมือนกัน ส่วนบาบาทอสนะครับ บาบาทอสที่เป็นสายโจม เอส เอ็น อาร์ ตัวนั้นโอเค มันต้องเอาไว้เล่นเนื้อเรื่องของมัน มันก็อาจจะต้องติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของฮายากุชิกิอ่ะติด Tier S นะครับ ก็อย่างที่บอกไปของอีก tier หนึ่งเขาให้เป็น เอส เอส ตัวนี้ก็เอามาเล่นได้หลายด่าน ปั้นแล้วคุ้มค่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอาตัวกิจกรรมติดมาแล้ว Tier S สองตัวเลยนะครับ เจ้ากันดั้มอาร์เรโกเฟมอามัสุนะครับ แล้วก็เจ้ากันดั้มอาร์เรบูเฟม Second L นะครับอ่าแน่นอนแปะ debuff Special Awaken นะครับ ส่วนตัวอามาสุนี่ของผมนี่เป็นตัวนี่เลย <laughs> ตัวช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในด่านของ Eternal Road Expert สาม นะครับ ทั้งสองตัวเลยแหละ ไอตัว Second L ด้วยนะครับอืมอันนี้ก็โอเคอยู่ อ่ะ มาดูอีก tier หนึ่งบ้างนะครับ อีก tier หนึ่งนะครับ อ่ะ tier S เนี่ยเขาให้ จี ที Gundam จี ที Gundam ก็เอาไว้เล่น Eternal Road Expert หนึ่ง ได้นะครับ ด้วยอาวุธที่เป็นบาซูก้านะ อ่า นี่ตัวโล่นะครับ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปแนะนำไปไซโคกันดั้มนะ ตัวนี้ถึกนะครับ กัน beam ได้บินได้ด้วย เออ ติดคู่กับควีนมาซ่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Freedom Gundam Meteor นะครับ อ่า ตัวสาย support แปะ debuff แถมมี skill หมู่ด้วย เอาไว้เล่นได้ทั้ง Eternal Road Expert สอง และ สาม เลยนะครับ รวมถึงในด่านของภาคสี่ด้วย Hard นะครับ ใช้ได้ใช้ได้คุ้ม Full Armor Double Zeta ก็เหมือนเดิมนะครับ Tier S เท่ากับอีก tier หนึ่งเลย อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเอาไว้เล่นของภาค Double Zeta นะคิวเวเล่ Double Zeta นะครับ แปะ debuff ได้ โอเค ตัวทดแทนนะ วิงกันดั้มโอ้โห tier นี้บอกให้วิงกันดั้มอยู่ tier S <laughs> นะ แต่ว่าดันเอเปียนขึ้นมานะครับ เออเอเปียนเนี่ยผมใช้เป็นตัวหลักในการผ่านไอ้นี่เลย ของ Hard Wing นะครับ Eternal Road Hard ของภาค Wing นะครับทอกีดอันทอนกันดั้มนะครับ โอ้ มันคืออันทอนใช่ไหมมันไม่ใช่เชนลองกันดั้มเออ นั่นแหละ มันมีหลายตัวแล้วก็ไอตัวที่เป็นหัวมังกรนั่นแหละ <laughs> นะครับ แล้วก็สปีเกล เออ สปีเกล คนนี้ให้สปีเกลติด S ด้วย ก็เป็นตัวแปะ debuff ทำให้โดนกายภาพแรงขึ้นนะครับ ตอนยุคแรกอะ่ะ ที่ยังมีแค่ Exia เป็น damage หลักอะ่ะ ของ Eternal Road Expert สอง นะครับ ยังไม่มี Strike Freedom ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ โอเค แล้วก็ Master Gundam นะ อยู่ใน Tier S นะครับ Vertigo อ่า มี จี เอ็น Armor Type นะครับ จี เอ็น Armor Type ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวที่แปะ debuff ได้พูดไว้ท้ายคลิปที่แล้วนะครับ กูเซียนรีเบรกเหมือนกัน นอกจากนั้นที่แปลกตาขึ้นมามี Dragoon Strike นะครับ Dragoon Strike ตัวใหม่ โอ้โห จริงๆผมมองว่าตัวนี้ไม่ไม่น่าขึ้นมาถึง tier S นะ นะครับ มันหาโอกาสใช้มันได้น้อยมากเลยอะ จริงจริงๆ ปั้นตัว เอส อาร์ Freedom มายังยังคุ้มกว่าจริงๆนะครับอันนี้แปลกนิดนึง ก็เดี๋ยวต้องค่อยมาดูกันว่าทำไมเขาถึงให้ tier S แล้วก็มูราซาเมะนะครับ มูราซาเมะเป็นตัว debuff อันนี้ก็ถือว่าทดแทนได้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เด่นขนาดขึ้นมาน่าจะ tier S นะ ส่วนบูเฟมนะครับบูเฟม Second L แล้วก็โกเฟม อามาสุนะครับที่ได้จากกิจกรรมอยู่ tier S เหมือนกันอ่าตรงนี้มี tier มีตัว เอส อาร์ ติดขึ้นมาด้วยนะครับสามตัว Double Zeta Gundam นะครับ อ่าตรงนี้เขาเขียนไว้ด้วยว่าต้องกด เอส พี นะก็คือกดเลเวลร้อยนะครับถึงจะขึ้นมาติด tier ได้ นะครับ Freedom Gundam อ่าตัวที่เราแนะนำไปเมื่อวันก่อนนะครับตัว เอส อาร์ ซึ่งมันมียิงหมู่จริงๆปั้นเก้าเอ้ยปั้นแค่เลเวลแปดสิบเลยก็ใช้ได้นะแล้วก็ Justice Gundam ตัว เอส อาร์ นะครับตัวดาบอันนี้ก็มีเพื่อนๆแนะนำมาว่ามันเก่งเหมือนกันนะอ่าพวกนี้ก็ติดอยู่ใน tier S นะครับ ส่วนพวก tier A นะครับอ่าก็จะมี ดี โอ นะครับ ดี โอ ตัวนี้จริงๆก็ น่าจะติดแค่นี้แหละเพราะว่าของผมนี่ก็ไปลงแค่ Zeta Hard แถมไม่ได้ปั้นเต็มด้วยสองดาวมั้งเลเวลประมาณเจ็ดสิบนะครับเพื่อใช้กันนิดเดียวเองก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มี ตัวอื่นๆอีกเพียบเลยนะอย่างซีอองนะครับโอ้แต่ว่าคนนี้ให้ tier A ไอ้นี่ ตัว ไอตัว Freedom Gundam Meteor นะครับมาอยู่แค่ tier A เองนะโอ้โหใจร้ายมากโหดมาก <laughs> นะครับแล้วก็ ในส่วนของเอเปียนกับเดซไซเฮลก็มาอยู่แค่ tier A นะ เออให้น้อยจังแล้วก็ไอ้นี่ด้วย เกียวมาร์นะครับเกียวมาร์ก็อยู่แค่ tier A จริงๆมันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีนะ ในภาค Double Zeta เพียงแต่ว่ามันหาเหรียญปั้นยากผมก็ยังไม่ครบเลยนะครับ อืม นอกจากนั้นนะครับใน tier B นะไอ้นี่โดนอยู่ tier B เลย เจ้า Justice Gundam Meteor นะครับโห เข้มมาก <laughs> เข้มมากอ่ะที่เหลือส่วนมากก็จะเป็นพวกตัวโล่นะครับ โอ้แต่ว่าทำไมเอา ไอ้ตัวไซโคกันดั้มมาอยู่ tier B เลยจริงๆตัวนี้หนานะกัน beam ได้ดีนะครับ น่าจะอยู่ tier ได้ดีกว่านี้นะผมว่า นะครับ อืม เอาจริงๆมันใช้ดีกว่า ดี โอ อ่ะ <laughs> เอาจริงๆแต่ทำไมเอา ดี โอ ไว้ tier A วะงงเลย นะครับ อืมอืม เพราะว่าตัวนี้ มันกันได้แล้วแถมมีท่าหมู่อีกใช่ไหมมันมันช่วยได้หลายอย่างนะมากกว่า ดี โอ ตัวนี้อีกนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีก tier หนึ่งแล้วกัน สำหรับอันนี้นะครับ อ่า tier A มี Big Sam นะครับ โอเค อันนี้ก็ปกตินะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะยิงหมู่ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้เอาไปใช้ตรงไหนนะครับ คิวเบเล่ของภาคเซตามาอยู่ tier A Perfect Strike จริงๆ Perfect Strike น่าจะอยู่ tier D กว่านี้นะ น่าจะอยู่ tier S ได้ แต่ว่าเขาจัดลงมา tier A นะครับ แล้วก็ Justice Meteor อ่าตัวนี้มาอยู่ tier A Providence นะครับ ซาคุทีไคกันดั้มเดไซเฮลนะครับ อันวาโท ไซโคกันดั้ม Ultimate Unit แล้วก็ไอ้เจ้าพี่จืดของเรา ซูเปอร์ไฮเปอเรียนมาอยู่ tier A นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ tier B นะครับกันดั้ม X Divider เห็นไหมอันไอ้ของคนเนี้ยเขาจัดมา กันดั้ม X Divider ไว้ tier B เลยนะ ของอีกอันอันเมื่อกี้ไว้ tier S เลย <laughs> เนอะมันแตกต่างกันอยู่นะครับ เออผมมองว่ามันก็ยังไม่ไม่รู้ไปใช้ด่านไหนเหมือนกันนะ นอกจากด่านของกันดั้ม X เท่านั้นนะครับ ก็คือแค่ปั้นมาผ่านด่าน ซึ่งของปั้นมันแพงกว่าของรางวัลที่ได้ในด่านอีกนะ <laughs> นะครับ แล้วก็ซีอองนะครับอยู่ใน tier B นะครับ ดี โอ อยู่ tier B นะครับ อันนี้ก็ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าถ้าตามผมคิดแล้วก็ที่ใช้งานจริงๆอ่ะ ดี โอ อ่ะมันเทียบไอตัวไซโคกันดั้มไม่ได้นะ หรือว่าจะไปเทียบพวกทอกีดก็ยังไม่ไหวนะครับ หรือควีมันท่ามันก็กินขาดใช่ไหมนะ มันควรจะมาอยู่ tier B นั่นแหละทำไมไออย่าง tier เมื่อกี้เอาเอา ดี โอ ขึ้น tier A เฉยเลย เราก็งง อ่ะส่วนเกลมาร์กนะครับอยู่ tier B แล้วก็พาทูเรียนะครับ ก็มาอยู่ tier B เช่นกัน เพราะว่าจำกัดในการลงนะครับพื้นที่นะครับ เอาล่ะ ทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ก็คือ tier list ของหุ่นที่เราสามารถสร้างได้นะครับ พัฒนาได้หรือว่าหุ่นฟรีนั่นเองนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าสำหรับ tier ที่เอามาให้ดูนะครับ ว่ามีตัวไหนที่ดีบ้าง เอ้ยจริงๆมันก็มีหลายตัวที่ตรงกับที่ผมปั้นมานะครับ อืม นะ แต่ก็มีหลายตัวที่รู้สึกแบบ เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ใช้นะ เออ นะครับ อ่า ใครที่คิดเห็นยังไงก็ลองมาคุยกันได้นะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวเผื่อจะได้ปั้นแล้วก็เอามาลองรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ